บัดนี้ สมมุติตนตามเขา บทนิทานตันตัวขอแสดงวาดความปฐมเว้าเล่านิยาม เรื่องนี้เกิดอยู่ค่ายเขตถิ่นเมืองอุบลเท่าสองคนผัวเมียผู้ทุกข์จนล้นอาย ลูกกะลายจังใส่โศกเกินโลไปคนหนึ่งแผนครอบครัวบ่อู้ซึ่งจึงจำไม่ว่าทุกทน มีลูกมากจังยากล้นคือเขาอาจากกันแก่บ่ทันเลยเพื่อตัวสัวสิใครก็ใส่แล้ว เนี่ยว่าคนชาวบ้านบ่ทันการว่าวันสิไปตวนกะบ่กล้ากันกลัวยานสิปวดหลาย ถ้าสิเจ็บปวดอายคือตอนไก่โลตอนหมู มาคิดดูก็เลยเสียวยันอย่างเดียวแต่ไตตาม เมียบักคำก็เหลืออายข้าแต่อายเลยบอกกล้าไปใจห่วงอนามัยของหลวงเขาทำฟรีก็บอกกล้าอยากอายหน้าหมู่หมอ ถุงอนามัยค่อยก็คิดว่าพอจักสิใส่ตรงไหน เมียยุมเอ้ยมือหนึ่งหมอนามัยมาแจกฟรีถุงน้อย เขาเอามาน้อยค่อยก็ลองดูตั้งหลายหอหมอก็เฮ็ดในเบิ่งความกันซ้อมแล้วก็เบิ่งดี หมอบอกว่าพ่อลุงเอ้ยไอ้เจ้าเฮ็ดจังสี่สูบใส่บาดยามนอนสอนให้ดูแล้วสูบมือใส่ปมือให้โดดสาม หมอเพิ่นเลยเนาะถามย้ำว่ายุงเอ้ยว่าลุงเอ้ยเข้าใจไป ค่อยกะว่าเข้าใจผมสิทำสู้เมื่อคือทานว่าแนะนำ ก่อนสิเข้าสู่กามเข้าบอนนอนหลับค่อยก้าวสูบมาใส่ปมือเอาไว้ กะบ่เห็นบ่ดีในอันแนวใด คือหมอว่าเห็นแต่ใครขึ้นมาเป็นอุ้งปุงอ่างฟางและเศร้าอ่างบ่เอาหมอ คิดบ่ออกซอกบ่พ้อ ผู้เป็นพ่อก็เลยอุก มีลูกหลายบ่เคยทุกข์ ถืกดังคำเนาะเขาเว้า สิเฮ็ดนาเนาะขายข้าวกะเที่ยวเดียวบ่เป็นท่า บุตรธิดาได้รับจ้างกะนาเลี้ยงซอยกันแม่ใหญ่เอ้ย ทุมมันใหญ่แล้วนั่นกะยังว่าพ่อไข่ อุกกะใจนำซุมเล็กผู้อ่อนเยาว์ยังน้อย ไผสิคือโนตัวข่อย อโลกาโนลูกลุมเมียงคิดไปปะเดียงกุมกันสมเอาอังอุลาม จังได้สมน้ำหน้า จังได้ว่าเจ้าของเอง ขอบลุงเองบ่ต้องคิด จังได้เป็นคือนี้ หมดเวทีปล่อยตามเรื่อง พวกชาวเมืองกะบ่ต่างทางแก้ไขเหตุข้อ คงสิพอบาดเมื่อหลัง ก่อนสิเซาพักอย่างสิบอกซื่อไก่จาแม่ใหญ่เอ้ย เฒ่าตาสาน้ำของฉันปากแสดงในเรื่อง โยมอย่าเคืองยามหน้าผู้ศึกษาอย่าหวั่นดีบ่แม่นสาบันนี้ คันโยมท่านอย่าสาเคือง หยุดคำก่อนผ่อนเครื่อง ฟังองค์ไม่สิไขจา เมียเฒ่าสาเสือใหญ่มีจื่อไอ้ดีสิหลวง คอยฟังดูเด้อไปหน้า อยู่ที่กาไว้นี่ก่อน ขอพักผ่อนเพียงเท่านี้ ก็ลงนา เพิ่นสิเติมนั่นละนา สถาน บัดนี้ขอสาธุยกเรื่อ ง ตามเรื่องนิทานแฝงภาคแสดงบทกลอนต่อไปดอกภายหน้า สองใหญ่ตาเตรียมพร้อมสิเดินทางกระดันดุงไม่ลงกุ้งเครื่องตอนมาห่มตอนไก่กวางแม่ใหญ่ ของฝากจากพี่น้องกะไลลากหน้าประการจากข้าวสารจากกวางกินลาบจนวินเสียสาย หมายสถานีต้นเมืองอุบลรถไฟลองจุลังกองของ น้องได้ลงห้องว่าปวดเอว เสียงทองใสสว่างแล้วแจ้งสองอรุณหูเมื่อยอโคเท่าใหญ่เอ้ยออดสถานีแล้ว ฟังเสียงเสียวเสียวมัวซื้อเอาตัวแล้วขึ้นขี่โบดรถไฟดังบัดนี้ขบวนเคลื่อนว่าไตลา ฟังแต่เสียงเปียงปางล้างลั่นเป็นจังว่าพอขอลองก็เลยขับดอกลิงเลี้ยวพายาย จากขายของเลือน้ำสมขนมบัว ขวามีสาวกันตึมโมนีตาละหอยพองหวานแถวนี้เป็นหมู่บ้านขมิ้นอยู่ผลไทยบอกเข้าใจมึนงงผู้ทรงเสียงสำเนียงเบาหน่อยนึงไปถึงเท่าสถานีลำไปมาถึงโคราชเขตเบื้องกะเมืองบ้านแม่ยาโม จะนึกไว้ยังโกประวัติศาสตร์สรรเสริญเก่งเหลือเกินคุณหญิงโม ศัตรูให้นิพพาน จนชาวไทยทั้งกายหูกันดีทั่วทุกวันอนุสรณ์รูปปั้นกะมีให้ว่าเสื่นสม เท่าพ่อใหญ่จันสาคิดอยากไปกราบก้มเท้าสุรานารี เวลามีอยู่นิดเดียวได้แต่เลียวเล่จอง วูดรถไฟพระดังกองสัญญาณเตือนเคลื่อนที่นั่งดีๆแม่เท่ายังเอาเสื้อพวงผืออย่าสงบสังเงอพอสิขาดลุนลายสองตาใหญ่จอดเจได้สองแลนกขวาสาย บ่อยากอายเอามือสี เบิ่งใหญ่มีต้นไม้แล้วเท่ามีแงนแต่แลกกะแลแล้วเสื่อนสวรรค์ ทรงคืออยากแอ่นฟ้อน ตัวรถอ่อนกระใจองค์แม่ใหญ่เอ้ย คิดไปเห็นข้าวทุกข์มันสิเจอไปนา บ่เคยมาใกล้บ้านภูมิสถานเนาะท้องที่ทุกครั้งครั้งทุกครั้งครั้ง เสียงรถไฟดังจังสี สะอ่อนโออังมาโน สองฝ่ายทางกะยังกวนเดียนลานด่านภูเขาเป็นลำเนาดงนอนนกโยกควันมันสูงควาย บางเป็นดอยตันนาผางามงามตั้งตางานทิวทัศน์สองฝ่ายด่านสวยสานบาดลำ คิดดินเด คิดดินหนาพวกพี่น้องผู้ของเกี่ยวสัมพันธ์อยากให้นำกันจังแม่นมันเนาะสวยกว่า กลับคืนเมือสิไปโม้ให้คนฟังอย่างเต็มที่คักละเด้อนี่ เท่ามีเอ่ยหมู่เฮา ทั้งพ้องคิดพ้องเว้าดอกเอื้อนเอาข้าวหลัง ข้าวลูกยังบ่หนีไกลได้อยู่เฮือนดอกห่มถอน บาดนี้จรไปคนกาม ตุกลากำฟันฟ้า บางปองอาต่อสู้บ่มีพ้นดอกวางจนแม่ใหญ่เอ้ย ในตอนนั้นจากรถไฟดอกพันพ้นบ่ได้แน่ได้แวะพักษาประจักษ์อยู่ในใจว่าเขตไทยเนาะเสียงเว้า เสียงสุริสีเสาทินนครเนาะค่อยคำรุดกะนำเล่งอ้อบ่รอสาว่าเลียนไว้ อยุธยาแล้วกันได้เบ็ดใส่บางปะอิน หูได้ยินเสียงจาดอกภาคกลางเขานี่ เว้าบ่เป็นกะใจน้อย ที่จะจาบ่หาเบิ่งหัวลำโพงที่เบิ่งกะถึงอย่างฟางนาคม สองตายายกะยังฮ้อนบ่ฮู้ที่หนสิไป มีแต่ไทยกับเจกกับพูดนำบ่เป็นสาม จากแม่นคำเนาะสองเท่ากะไทยเอาบ่ฮู้ที่คักละเด้อ นี่จักสิตานว่าจังใด คิดบ่ออกบอกบ่ได้ งงไป นไกลคือเก่าตี ของก็มีอยู่ลุงลัง นั่งบ่เป็นได้ยืนเสือ คักลาเด้อเนาะตาเขากะสงเอาบ่เข้าท่า เหลียวเบิ่งหน้าเฒ่านั้นกะคือดามว่าดังกันแม่ใหญ่ น้อยบ่ซาซุมแท็กซี่หมู่นั้นผัดมากล่าวสู่สีไปได้ดีคุณลุงบอกมาสิพายาย บายเอาของแล้วดึงสามหัวขมำลมจีดีนิสัยเสียสุมมุนี่กันใจหายกะพ้องกันหรอกเมียเอ้ย มีแต่คิดสาบันออกปล่อยลาอยู่ในใจ บอกความในสู่เขาฟังสู่ประการจนสิ้น ผู้ทรงศีลลูกใส่ข่อย เรียนหนังสืออยู่เขตที่ธนบุรีฟังพุ้นพระคุณเอ่ย ให้ซอยที่เฒ่าพ่อใหญ่จันสา จังได้ขี่แท็กซี่ เขาพาแล่นนำหาวาสนาเส้นกัน จังลุงนั้นน้อยหลวง ทราบว่าตูลูลามหาแดงลูกแก้วพ่อโศกกระดาษโศกกระดอสิเป็นทานท่านเจ้าคุณ เหลียวเบิ่งคนแตกวุ่นวุ่นขึ้นไปสู่ถึงกุฏิ เฒ่าใหญ่มีเอ้ยเฮาบ่ความเหงาคราวนี้ โศกเฮามีศีลห้า ถ้าบุญตาที่คิดฮอด เฮามาจอดพักเล่นศาลาหน่อยจังค่อยไป เดี๋ยวนี้เขาบ่ได้คนแน่ลางล้อกุฏิ ไอ้คนนี้บ่วางจังย่างไปเท่านอเท่า สามเณรพัดมาเว้าถามข่าวอยากฮู้ข่าว ลาวคงคิดอยากฮู้จึงตามไว้ว่าไล่เลียง เฒ่าพ่อใหญ่จันสาบอกตลอดเกลี้ยง ว่าพ่ออยู่เมืองอุบลพี่นินเอ้ย มาสองคนวังสยามเพิ่นมาหาเลี้ยงทาน พ่อขอวันนินลาบอกมาให้พ่อนี้พ่อเมียมาฮอดแล้วให้มาต้อนรับของนินกระบิดสู่ห้องของท่านมหาแดง ทองเท่าแยงน้ำลังให้ดังคอยเล่จวง อย่าใบตองพันแล้ว เอาไฟมาจุดก่อรอพ่อลูกอ่อนน้อยมหาลา ศิลาทงนั้นละนา ศรัทธา